ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ กลับมาเปิดฉากกันวันนี้นะตอนเย็นๆนะท่านผู้ชมครับโอ้โหดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมเสียงลมพายุมาแล้วนะนี่แล้วก็ท้องฟ้านี่มืดครึ้มเลยนะท่านผู้ชมนะมืดตึ๊ดเลยผมหายไปหลายวันนะครับไปทำภารกิจพระเครื่องแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่ปล่อยออกไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับของวัดกลางบางแก้วนะเพิ่งได้มาใหม่นะท่านผู้ชมเดินทางไปเอามาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมกว่าจะได้กลับมาทำเรื่องราวของเรือโยงนะครับแล้ววันนี้ก็มาคอยอยู่นะครับประมาณสัก สองสามชั่วโมงเห็นจะได้นะท่านผู้ชมนะตอนแรกก็ถอดใจว่าจะกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นฝนฟ้าก็กำลังจะมาด้วยลมก็กันโชกเลยนะตรงที่ผมอยู่นะท่านผู้ชมครับดูจากพื้นน้ำครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหลมมันแรงอ่ะเห็นไหมครับมันพัดปลิวเลยนะตรงพื้นน้ำเนี่ยเป็นแบบไหวๆไหวๆหมดเลยอ่ะแต่พอได้ยินเสียงครับท่านผู้ชม มันมีเสียงก้องๆมานะลอยตามลมมานะครับตรงด้านบนของแม่น้ำเจ้าพระยานะ ผมจึงหยุดแล้วก็อยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งนะยังไงก็เอาให้ได้เจอได้เจอกันก่อนนะโอ้วันนี้เป็นพี่เรือไม้ครับนี่เป็นเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้านะที่เป็นเรือไม้นะท่านผู้ชม มาพร้อมพายุเลยลมกันโชกแรงๆมาเลยแหละท่านผู้ชม เอาละครับวันนี้เดี๋ยวติดตามรับชมไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะมาช่วยกันส่งกำลังใจให้พี่เรือโยงเรือลากจูงที่เป็นเรือไม้นะครับวันนี้ไม่ทราบด้วยนะว่าลงมาพี่เขาชื่ออะไรนะครับเรือที่มานะวันนี้ไม่ได้ติดต่อประสานงานกับทางทีมงานที่ป่าโมกนะครับช่องของเรือโยงเจ้าพระยานะพี่พิพัฒน์นะครับเขาทำอยู่นะปกติก็จะมีการ ส่งข้อมูลให้กันนะอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เนื่องจากผมติดภารกิจไปทำพระเครื่องนะครับก็เลยไม่ได้มา ชมตรงนี้นานแล้วนะพี่เขาก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้ผมมาครับเลยยังไม่ได้ส่งข้อความข้อมูลมาให้นะครับ ก็มาถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก ช่วงนี้นะสี่โมงเย็นๆนะน่าจะออกมาจากทางป่าโมกผงเพงอ่าประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับ น่าน่าจะออกมาตอนเพลนะเรามาถึงตรงนี้ประมาณสักสี่โมงนะครับจุดที่ผมอยู่นะระยะทางเจ็ดสิบกิโลนะ ท่านผู้ชมครับในจังหวะบางช่วงบางตอนตอนวันนี้นะผมต้องตัดเสียงนะครับออกนะท่านผู้ชมครับเนื่องจากโอ้โหลมกันโชกแรงมากนะแล้วเสียงมันดังมากมันเสียงลมนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะวันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันผมเอามา เป็นบททดสอบบทพิสูจน์นะระยะทางแล้วก็ความสามารถของพวกพี่ๆนักเดินเรือพี่ๆนายท้ายครับดูครับจังหวะที่เกิดลมพายุแบบนี้นะและเรือโยงต้องฝ่าฟันมันไปนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าครับท่านผู้ชมเห็นพี่นายท้ายไหมครับนี่ครับกำลังหมุนเจ้าพังงานะอันใหญ่ๆกลมๆนะครับเพื่อที่จะนำขบวนของเรือโยงและก็เรือโป๊ะสินค้าที่ลากมานะครับวันนี้เอามันให้พ้นจากคุ้งน้ำตรงนี้นะครับเลี้ยวเข้าไปยังไงนะท่านผู้ชมไม่มีเรือโต่งท้ายมาแบบนี้นะ ยาวๆแล้วดูมันวาดมานะท่านผู้ชมกระแสลมนะครับกระแสลมมีผลนะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นท้ายของเรือโป๊ะไหม นี่แหละครับแล้วดูมันวาดมานะอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะที่ที่ต้องเป็นทักษะและความสามารถเลยคือตอนเนี้ยเมื่อมันเกิดแบบนี้นะลมพายุมันมาแบบนี้แล้วพี่เขาไม่มีเรือโต่งท้ายอ่ะซึ่งมาช่วยนะท่านผู้ชมและดูที่หัวเรือโป๊ะเห็นไหมมันปิ่มมาสักขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะนั่นหมายความว่าดินที่เขาเอามาเนี่ยมันเยอะนะมันหนักนะท่านผู้ชม นี่คือความสามารถจริงๆนะครับไม่มีเข้า สองครั้งสามครั้งนะเข้าครั้งเดียวดึงกันครั้งเดียวนะครับถอยหลังไม่มีดึงไปหน้าอย่างเดียว และให้มันเลี้ยวเข้ามาแบบนี้นะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเดินทางไปกันต่อโอ้โหดูท่านผู้ชม วันนี้สุดๆเหมือนกันนะกับภารกิจแบบนี้นะดูควันท่วมๆนะที่ออกมาจากเครื่องยนต์ ประมาณสักสามร้อยแปดสิบแรงม้าขึ้นไปนะของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่เป็นเรือไม้นะครับท่านผู้ชม คอยเสียถูกรีดแบบนี้ออกขึ้นไปทางด้านบนหลังคานะแล้วก็ตัวเครื่องที่วางอยู่นะครับตรงด้านกลางเรือนะที่ผมเห็นนะครับบางทีก็มีเทอร์โบใส่เข้าไปสักลูกหนึ่งหรือสองลูกละทีนี้ละ เจ้าพระคุณเอ้ยกำลังแรงม้าอีกเท่าไหร่นะที่ถูกรีดออกมานะครับ เพื่อที่จะให้ผ่านจุดนี้นะจุดนี้จุดไฮไลท์นะเห็นไหมท่านผู้ชม ต่อให้น้ำจะนิ่งๆนะแต่ว่าเกิดลมเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเอาเรื่องนะสามแยกวังน้ำวน ชื่อนี้นะครับวัดบางกระจะและวัดพนัญเชิง เป็นที่จับจ้องจับต้องของพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับต้องมีสติ และก็มีทักษะมีความสามารถมีความชำนาญประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คุณลุงคุณป้าระดับคุณพ่อเลยนะครับที่อยู่ในเรือไม้นะท่านผู้ชมฝีไม้ลายมือห้าหกสิบปีมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ แบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าใครบอกว่ามันยังไม่หนักนะ มาขับกันเองเลย แบบเนี้ยมาขับกันเองเลยนะโอ้ดูนะเอามาทีนึงนี่มันเยอะเลยนะท่านผู้ชมและอย่างหนึ่งภารกิจนี้ต้องรีบด้วยนะ ฝนจะลงแล้วเนี่ยกำลังจะเทเนี่ยครับ มีหยิมหยิมลงมาด้วยนะเดี๋ยวจบภารกิจนี้ผมอาจจะไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ยันจบหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะฝนมันจะลงอ่ะฝนมันจะเทแล้วท่านผู้ชม มันก็มีลงมาแล้วด้วยนะที่ผมที่ผมสัมผัสได้นะอาจจะต้องเดี๋ยวดูกันผมก็พยายามจะเอาให้มันเอาให้จบนะส่งพี่เขาให้ถึงตรงช่วงที่เคยส่งพี่เขาประจำนะโอ้โหนี่ท่านผู้ชมพูดอยู่นะผมไม่ได้มองแบงหน้าครับ อ่ามีเรือไม้ ทรงสำปั้นนะท่านผู้ชมแต่ลำนี้สวยนะนี่เห็นไหมเขาปิดมีกระจุงกระจกนะ มีติดแอร์ด้วยท่านผู้ชมปิดมุ่งปิดม่านมาเรียบร้อยแล้วนะสงสัยเขาเดินทางล่องลงมานะแล้ว มีฝนแล้วช่วงข้างหน้านะก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห นี่นี่ครับมนต์เสน่ห์นะมนต์เสน่ห์ของเรือไม้นะท่านผู้ชมนะมันมีหลายแบบนะทรงสำปั้นนะทรงหัวเม ที่ผมตามให้ชมนะหลายครั้งนะมีทรงหัวเมสวยๆด้วยนะลำแรงๆก็มีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะตามให้ชมอีกนะถ้ามีอีกนะครับเราได้เราได้ถ่ายทำได้เห็นนะเดี๋ยวมาให้ชมมันอีกครับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่เป็นเรือไม้แรงๆนะท่านผู้ชมมีเยอะ วันนี้พูดคุยกับผมประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเราไม่ได้เจอเรือยนต์นะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมอะไรแวบๆเห็นไหมข้างหน้าท่านผู้ชม เอ๊ะ รูปทรงรูปทรงแปลกๆนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตั้งตั้งตั้งดีๆก่อนนะนี่คืออะไรนะ มาแบบทู่ๆเลยนะท่านผู้ชมอ๋อท่านผู้ชมเดี๋ยว อ่านี่นี่ใช่เลย แบบนี้เลยท่านผู้ชมจำเรืออ่ามันเป็นเรือบ้านได้ไหมผมเรียกเรือบ้านอ่ะ อ่าท่านผู้ชมที่มีบ้านอยู่ริมน้ำนะหรือใครที่ที่เคยเห็นนะท่านผู้ชมมันจะเป็นที่แบบมีหลังคาสังกะสีอ่ะสมัยก่อนอ่ะอ่าสมัยเก่าอ่ะแล้วเป็นหลังคาสังกะสีนะแล้วใช้อ่าไม้ไผ่แล้วใช้ไม้ไผ่ยาวๆอ่ะถ่อเรืออ่าท่านผู้ชมจำได้ไหมสมัยก่อนนะแล้วก็อ่าเขาจะพ่วงต่อต่อกันนะบรรทุกดินบรรทุกทรายนะเวลาบ้านใครจะอ่าทำงานก่อสร้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรือแบบเนี้ย โอ้ใช่เลยเนี่ยท่านผู้ชม นะโอ้นำส่งผู้ให้พี่ พี่เรือโยงตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลุ้นกับลำนี้ต่อนะอ่า ผมเรียกเรือบ้านแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเนี่ย เข้ามาใกล้ๆแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้จบเลยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับนะฝนลงแล้วท่านผู้ชม ลมลมค่อนข้างแรงนะสังเกตจากนู่นนะทิวต้นมะพร้าวหรือต้นตาลเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนะ โอ้โหลมอัดทีนี่ ปลิวเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูครับ เดี๋ยว ตามชมไปด้วยกันเอ๊ะ อาจจะเป็นไปได้ครับท่านผู้ชมครับอ่าเมื่อหลายเดือนแล้วนะที่ผมเคยรับปากไว้นะว่าจะตามอ่าเรือที่เคยจอดอยู่ตรง อ่าวัดพนัญเชิง อ่าแต่อยู่ฝั่งทางฝั่งวัดกระจะที่เป็นจุดพักตรงเนี้ยจะมีกลุ่มของเรือบ้านอยู่ชุดหนึ่งซึ่งเขาจอดอยู่ไม่ได้ไปไหนไงแต่ผมอยากจะเห็นตอนเขาเขาโลดแล่นอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชมนะ นี่วันนี้ได้เห็นผมว่าน่าจะเป็นจุดนี้นะแล้วอย่างหนึ่งช่วงนี้ฝนกำลังจะตกด้วยเนี่ยเขาอาจจะกลับมาพักแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองตามส่งเขาดูนะว่าพวกพี่ๆเขาจะไปตรงไหนกันนะครับแล้วใช่ใช่ตรงจุดที่ผมเคยรับปากไว้ไหมว่าจะตามมาให้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ อ่าลำสีเขียวนั่นใช่เรือที่ อ่าพี่กัปตันที่ออกในทะเลแล้วส่งคลิปมานะที่เป็นคลิปที่ให้ผมทำออกไปแล้วนะครับ นี่ตรงนี้นะท่านผู้ชมพอเราได้มาเจอมาเจอเรือนะครับลำไหนที่เราเคยถ่ายเคยอ่าทอดเรื่องราวออกไปนะครับมันเป็นความรู้สึกดีๆนะท่านผู้ชมนะ มันเหมือนกับผมได้พบกับอ่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่หรือบางท่านอาจจะเป็นคุณพ่ออะไรนะ เพราะอายุอานามท่านเนี่ยเยอะนะครับท่านยังใช้ชีวิตในการขับเรืออยู่นะพอผมเจอเนี่ยเออผมก็เออจำได้นะบางลำที่ผมเคยถ่ายนะครับทุกอย่างนะมันจะเป็นเรื่องราว มันจะเป็นตำนานครับอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะ ไว้วันข้างหน้านะครับใครมาเปิดชมนะจะได้เห็นวิถีชีวิตของพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายนะนี่คือจุดประสงค์ที่ปูพระเครื่องทำเรื่องราวของอ่าเรือโยงและก็พระเครื่องนะครับควบคู่ไปด้วยกันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมอยากจะเผยแผ่แบบนี้ออกไปนะ ให้มันเป็นตำนานครับอยู่กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวฤดูน้ำหลากกำลังจะมาแล้วนะท่านผู้ชม ฝนตกกระหน่ำแบบนี้นะเผลอไม่ต้องถึงฤดูน้ำหลากหรอกเดี๋ยวพี่เขาก็ลากกันมาหลายลำเองนะเชื่อผมเถอะเดี๋ยวต้องมีโยงหน้าสามสี่ห้าลำอ่ะเพราะว่าน้ำมันเยอะ อ่านี่ท่านผู้ชม ผมพูดไปนะคุยพาท่านผู้ชมคุยไปเรื่อยๆนะนี่นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยอ่าพี่เขากลับมาที่จุดตรงนี้แล้วนะจุดจอดนะใช่เลยนะท่านผู้ชมเมื่อครั้งนั้นนะผมเคยบอกไว้นะว่าจะตามถ่ายอ่ากลุ่มเรือตรงนี้มาให้ชมนะโอ้วันนี้ได้เห็นแล้วนะครับนี่ครับที่จอดกันไว้เขายังขับได้อยู่นะท่านผู้ชมยังโลดแล่นอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยาได้จริงๆนะครับไม่ใช่จอดกันไว้เฉยๆนะเพียงแต่เรือนะอายุอานามของเรือมันน่าจะนานแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยังเป็นสังกะสีนะที่คุมอยู่นะ โอเคครับวันนี้จบแล้วลงเยอะแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม